สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถอินดี้ครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความแรงของคูโบต้า M6240 ครับ นี่ครับ ปรับพื้นที่ลมคันนาพี่น้องนะครับลมคันนาเตรียมแปลงปลูกอ้อยครับ นี่ครับใส่พันสามมานะครับ มาลองลมคันนาเบิ่งนะครับที่ดินต่างระดับครับ บ่ได้ใส่เวทนะพี่น้องนะครับ แต่ได้ใส่เวทนี่แจ๋วไปอีกแบบนึงครับ นี่ทีมงานวัยรุ่นครับ เนื้อที่ประมาณ3 ไร่ครับพี่น้องแปลงนี้ ต่อเล่าๆหลายต่อครับหาต่อ6ต่อพุ่นละ ครับ ปรับเบิ่งก่อนครับหลุมข้างหน้าก่อนนะครับ คล่องโตพี่น้อง รุ่นนี้ เฮ็ดไร่น้ำแน่เฮ็ดนาน้ำแน่โอ้ได้การพี่น้องรุ่นนี้ มีความคล่องโตครับ พอดี ครับพอดีใส่ ครับ พอดีใส่พอดีใส่รุ่นนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง เดิมๆครับ รถเดิมๆครับรถทีมงานครับ ที่ต่างระดับแห้งพี่น้องโอ้ยนี่ โอ้โห ความคล่องโตครับ คันนี้เฮ็ดซุอย่างครับพี่น้อง ทั้งไถทั้งปลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อม จัดให้เรียบร้อยนะครับ เอ้ย นี่ ล้มไปก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็จะได้ดินลงมาในที่ลุ่มอีกทีหนึ่งครับ งานชั่วโมงครับ งานชั่วโมง เฮ็ดงานชั่วโมงกันมื้อนี้ พี่น้องทางอื่นทางไกลลงผาน 3 ไร่ละเท่าใดน้อครับ ในหมู่ราคาก็นะครับ มีราคาดีๆก็แจ้งคอมเมนต์บอกกันได้ครับเด้อ จังหวัดใดเบิ่งกันอยู่จังหวัดใดนะครับ อำเภอใดก็เบิ่งเมนต์บอกกันแน่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง นี่ โอ้ ความคล่องตัว ดินชื้นครับ พอดีปลูกนะครับ ลงผาน 3 แล้วมื้อนี้ แปรไว้บัดนี้ เยี่ยม อ่ะ แจ๋วแจ๋ว โอ้โห ดินแน่นครับข้างเทิง ล้อฟรีแล่นๆเลย ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องรถไถอินดี้นำแน่นะครับเด้อพี่น้องนะครับ ฝากลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ไว้อ้อมอกอ้อมใจแน่ครับ ช่องยูทูบน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ รถไถอินดี้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ